หาที่จดนะครับต่อไปนี้คือเนื้อหาที่จะเรียนในคอร์สนี้และเทอมนี้ครับ โอเค โลโลพร้อมครับ จดครับม.3 เทอม2เทอมสุดท้ายของม.ต้นม.3 เทอม2เทอมสุดท้ายของม.ต้น ปีหน้า จะอยู่ม.4 ม.ปลายละ ไว้นะ หาที่จดคณิตศาสตร์พื้นฐาน หาที่จดนะครับบทแรกก็คืออสมการครับ บทที่1อสมการ น้องๆครับ บทที่2กับบทที่3เนี่ยสลับกันอยู่ บางโรงเรียนนั้นออกความน่าจะเป็นก่อนบางโรงเรียนออกสถิติก่อน นะครับบทที่2สถิติ นะครับสถิติ นี้ก็เราจะเรียนการเขียน นะครับคล้ายๆแผนภูมิแท่ง คล้ายๆแผนภูมิแท่งแต่ว่าไม่ใช่นะครับ มันเป็นแท่งที่ มันเป็นแท่งที่ติดกันอย่างนี้นะครับไม่ใช่แท่งแต่ว่า มันไม่ใช่แผนภูมิแท่งแต่มันเป็นแท่งที่ติดกัน วาดรูปประกอบนะ แล้วก็มีเส้น เขาเรียกลักษณะนี้ครับว่า histogram histogram จดนะครับจด histogram histogram เรื่องสถิติ ไม่ยากสมการทำโจทย์เยอะๆสมการทำโจทย์เยอะๆสถิติไม่ยากครับไม่ต้องตกใจ นะครับต่อไปนะครับ3 3นะครับ3นะครับ ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็นเคยเห็นรุ่นพี่เราอะไรไหม เขียนอะไร ให้ทอยเหรียญนะให้ทอดเหรียญให้ทอดลูกเต๋าอะไรก็แล้วแต่โยนเหรียญ บาท3 ครั้ง จะมีโอกาสที่เหรียญเนี่ย ขึ้นหน้าหัวหรือก้อยเนี่ยได้กี่แบบ โอเคไหม น้องครับ3ความน่าจะเป็นความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น ความน่าจะเป็น4ทักษะทางเลขาคณิตไม่ใช่ทักษะทางเลขาคณิตทักษะทางคณิตศาสตร์ซึ่งในเรื่องนี้เรื่องใหญ่ๆก็คือตรีโกณมิติ นะชื่อเรื่องมันคือทักษะทางเลขาคณิต แล้วก็ทักษะทางคณิตศาสตร์แต่ว่าจริงๆเรื่องใหญ่ก็คือตรีโกณมิติจำได้ไหมคุณไหม กลศาสตร์ ไซน์คอสแทน กลศาสตร์ของวิทยาศาสตร์นั้น เนี่ยที่เขาท่องว่าหลักสูตรไง ว่าอะไรเนี่ย วิทยาศาสตร์เอาไซน์คอสแทนไปสอนตอนม.1 แต่จริงแล้วคณิตศาสตร์เรียนตอนม.3 โอเคนะครับนี่แหละครับคือที่เขาว่ากันอยู่ว่าเฮ้ยทำไมทำอย่างนี้ นะครับอ่ะทีนี้เรามาดูคณิตศาสตร์เพิ่มเติม คณิตศาสตร์เพิ่มเติมเนี่ยนะครับก็จะมีเรื่องใหญ่ๆนะครับ หนึ่ง คือเรื่องระบบสมการครับน้องครับ เฮ้ยคุณอ่ะเทอมที่แล้วเรียนแล้ว เทอมที่แล้วเรียนแล้วแต่ มันเป็นกำลังหนึ่ง เขาจึงเรียกว่าระบบสมการเชิงเส้น น้องครับ เพิ่มเติมในเทอมนี้เขาเรียกว่าระบบสมการไม่มีคำว่าเชิงเส้น ระบบสมการ ให้น้องเขียนด้วยนะครับ x บวก y เท่ากับ7 x ลบ y เท่ากับ1แบบนี้คือ เชิงเส้น แบบนี้คือระบบสมการเชิงเส้น คือจะเรียนตอนม.3 เทอม 1ที่ผ่านไปแล้วในคณิตศาสตร์พื้นฐาน ต่อไปนะครับในเทอมนี้จะเป็นอย่างนี้ เช่นที่บอกน้องว่า x กำลัง2บวก y กำลัง2นะครับเท่ากับ9สมมุติ แล้วพี่ก็บอกน้องว่าอีกสมการหนึ่งคือ 3x นะครับกำลัง2นะบวก y เท่ากับ7อย่างเงี้ยสมมุติ แบบนี้ครับจะเรียนในเทอมนี้เขียนว่าเทอมนี้ แต่กี้ที่พี่วงอันวงแรกเนี่ยนะคืออะไรของเทอมที่แล้วแต่นี่คือของเทอมนี้ ถามว่าเราจะเรียนเทอมนี้รู้เรื่อง จะต้องทำไงน้องครับ น้องจะต้องท่องของเทอมที่แล้ว น้องจะต้องท่องไอ้เทอมที่แล้วเนี่ยน้องจะต้องท่องนะแล้วยังไม่พอฮะ น้องจะต้องแยกไปบอกผู้นำท่องด้วย หลักในการเรียนของคอร์สนี้คือ1มาเรียนทุกวัน2ทำการบ้าน2ข้อใหญ่ๆ1มาเรียนทุกวันเราเรียนกันทั้งหมดกี่วันครับ18วันครับหยุดแค่วันเดียวคือวันอาทิตย์เรียนจันทร์ถึงเสาร์ วันละชั่วโมงครึ่ง 3 สัปดาห์ จันทร์ถึงเสาร์มัน6 วัน6 3 18 คาบ18 คาบคิดเป็น27 ชั่วโมงครับ ทั้งหมดเนี่ย27 ชั่วโมงเพราะวันหนึ่งชั่วโมงครึ่ง27 ชั่วโมง โอเคนะครับ ต่อไปเรื่องที่2ครับ เป็นเรื่องยากเรื่องหนึ่งในม.ต้นนะครับก็คือเรื่องวงกลม เรื่องวงกลม เป็นเรื่องที่เด็กหลายคนไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะครับแต่ก็เจอละเทอมนี้ เหตุผลที่ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่เพราะอะไร เหตุผลก็เพราะว่า มันค่อนข้างจะมีโจทย์หลายแนวนะครับ ต่อไป 3คือเรื่องเศษส่วนพหุนาม เรื่องเศษส่วนพหุนามเจอแล้ว ในม.2 นะครับเจอแล้วในม.2 ก็เจอนะแต่เจอแบบง่ายๆเทอมนี้จะยากขึ้น แล้วก็4ครับคือเรื่องการให้เหตุผล มาอีกแล้วครับพวกพิสูจน์ การให้เหตุผล แสดงว่าถ้าต่อไปนี้พี่ถามว่าเทอมนี้เรียนกี่บทน้อยก็ตอบพี่ว่าเรียน8บททั้งหมด โอเคนะครับ จบแค่นี้ก่อนระหว่างนี้พี่มากำลังแจก นะครับ กระเป๋า คณิตศาสตร์ krubank เวอร์ชันล่าสุดนะครับ มีไม่กี่ใบบนโลกใบนี้นะครับ น้องเป็นผู้โชคดี ที่ได้นะครับ เดี๋ยวขอตัวอย่างใบนี้นะครับ อันนี้นะครับ เวอร์ชันล่าสุดจะเป็นลายนกนกอะไรครับ นกอะไรครับ นกอะไรฮะ นกกินน้ำนกอะไรเอ่ย นกกระจอก ยังไม่ได้แป๊บนึงนะครับแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ก็เอาให้เฮ้ย มันเป็นนกเนี่ยน้อง แล้วน้องไปเรียกมันว่านกกระจอกได้ไงแล้วน้องรู้ไงว่ามันกระจอก เพราะฉะนั้นเนี่ยนกตัวนี้มันผิดอะไรน้อง มันผิดอะไรเราถึงเรียกมันว่านกกระจอก มันผิดอะไร ไปเรียกมันว่ากระจอก เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อ เชิดชูนกกระจอก พี่จึงทำกระเป๋าลายนกกระจอกมาแจก เพราะว่า เราไปว่าเขาได้ไง ไปว่าเขากระจอกนะนี่คือเหตุผลแรกแล้วก็เราก็จะสกินว่า give care share แปลว่าอะไร give อะไรให้ care ห่วงใยแชร์แบ่งปันเราจะปลูกฝังให้น้องเนี่ยรู้จักการให้การห่วงใยคนที่เรารักแล้วก็คนที่รักเราแล้วก็การแบ่งปันแล้วก็สโลแกนก็คือความสุขจากการให้คณิตศาสตร์krubank เชเวเซ็นเตอร์และ ลงเว็บไซต์ ที่มีคลิปคณิตศาสตร์เยอะที่สุด นะครับบนโลกใบนี้ครับเว็บไซต์นั้นก็คือ www.krubank.com เป็นคลิปที่มีการสอนคณิตศาสตร์ม.ต้นเยอะที่สุดในโลกใบนี้นะครับก็เข้าไปดูได้นะครับ อีกเหตุผลหนึ่งหลายคนก็คงจะรู้นะครับว่าไอดอลของพี่แบงค์ ก็คือพี่ตูนบอดี้สแลม ใช่ครับไม่ต้องออเลยครับ มาจากแหล่งเดียวกันครับ เหมือนเป๊ะครับ เหมือนเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจงภูมิใจนะครับเมื่อได้ใช้กระเป๋าใบนี้นะครับเพราะว่าไม่มีใครกล้าทำครับลายนกกระจอก ไม่มีใครกล้าทำครับแล้วเขาจะรู้ครับว่า คนทำเนี่ยเป็นสาวกของบอดี้นะครับ โอเคนี่เล่าให้ฟังแค่นี้ก่อนทีนี้เรามาดูเรื่องแรกฮะอสมการ นะครับอสมการ ดูหน้าแรกเลยนะบทที่1อสมการ ดีมากครับเป่าหน้าที่1หน้าที่1อสมการครับเป็นประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยมีสัญลักษณ์ตัวแรกคืออะไร ตัวแรกคืออะไรครับน้อยกว่าตัวที่2มากกว่าตัวที่3น้อยกว่าหรือเท่ากับตัวที่4ครับมากกว่าหรือเท่ากับและตัวสุดท้ายคือไม่เท่ากับ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง ง่ายๆอันแรกก่อน หน้าที่1หน้าที่1ข้อแมท1ข้อ1ย่อย จงเขียนประโยคเกี่ยวกับจำนวนต่อไปนี้เป็นประโยคที่ใช้สัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ข้อ1ผลบวกของ3กับ7น้อยกว่า15เขียนครับ ผลบวกก็คือการบวกผลบวกของอะไรอ่ะ3บวกอะไรอ่ะ7ทำไมอ่ะ น้อยกว่า15เนี่ย เห็นไหมมันง่ายจนน้องมันง่ายจนน้องงง มันง่ายจนน้องงง เรียบร้อยเนาะ แค่นี้นะครับ ต่อไปข้อ2นะครับลองเขียนดูข้อ2 5เท่า ของจำนวนจำนวนหนึ่งน้อยกว่า9น้องครับ จำนวนหนึ่งเราไม่รู้ว่าอะไรดีมันก็จะเป็นตัวแปรละ5เท่าของจำนวนจำนวนหนึ่งน้อยกว่า9เขียนครับ 5a ถูกไหม5คูณ a ทำไมครับน้อยกว่า9เขียนเลยครับน้อยกว่า9เมื่อ a แทนจำนวนจำนวนนั้น เขียนนะครับเมื่อ a แทน จำนวน จำนวนนั้น เมื่อ A แทนจำนวนจำนวนนั้น เรียบร้อย ต่อไป 3 ผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งกับ5มากกว่า12ทันไหม 3 ผลบวกของจำนวน1กับ5มากกว่า12อย่ายึดมั่นถือมั่นต้องเป็น A เอาเป็นตัวอื่นบ้างผลบวกของจำนวนจำนวนหนึ่งเอาเป็น B ดีกว่า นะครับบวกกับ5ทำไมครับ มากกว่า12เมื่อ B แทนจำนวนจำนวนนั้นพี่ไม่เขียนแล้วนะครับไม่ต้องเขียนละ ไม่ต้องเขียนละเอาแค่นี้แหละนะไม่ต้องเขียนว่าเมื่อ B แทนจำนวนจำนวนนั้นละเสียเวลา ทันไหม ทันนะครับ